โอเคนะครับผม part นี้เป็น part ที่ หกสิบ แล้วนะฮะ ตามที่ผมบอกไว้เนาะ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของซีรีส์เอาชีวิตรอด Snapshot เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาย้อน flashback ไปก่อนดีกว่าเนาะว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรบ้างนะฮะ
โอเคนะครับผม อ่า เริ่มจาก part แรกเนาะ ก็จะเป็นอ่า จุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้นะฮะ ชื่อของ Snapshot ก็มาจากเวอร์ชันที่ผมเล่นเนาะ จะเป็น Snapshot ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสาม เอ นะครับผม โดย part นี้เริ่มต้น part แรกผมก็อ่าตามหาลงหาแร่อะไรไปตามภาษาทั่วไปแหละ หลังจากนั้นผมก็ตามหาหมู่บ้านเนาะ ปักหลักถิ่นฐาน ลงหาพงหาเพชร หาเพื่อที่จะมาทำที่ขุดเพชรเนาะ แล้วก็ไปหา obsidian แล้วก็มาทำประตูลง Nether นะฮะ แต่ว่าช่วงนั้นผมจะไม่ได้ไปสำรวจตรงไหนไกลเนาะ เพราะว่ายังรู้สึกกลัวๆอยู่นะฮะ ต่อจากนั้นปุ๊บผมก็ออกมาออกมาหา fortune กับชาวบ้านโดยใช้อ่าบล็อกอาชีพเนาะ ซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ แต่ว่ามันก็ได้มาเนาะ หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่าเหล็กมันเริ่มไม่พอใช้ ผมก็เลยเริ่มทำฟาร์มเหล็กนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกวุ่นวายเหมือนกัน พอผมทำฟาร์มเหล็กเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็มาเริ่มสร้างบ้านสร้างถิ่นฐานของตัวเองต่อ หลังจากนั้นผมก็ไปลุยปราสาทใน Nether ไปหาแท่งไฟเนาะ พอหาแท่งไฟเสร็จปุ๊บ ผมก็ออกตามหา biome น้ำแข็ง แล้วก็ขุดน้ำแข็งมาสร้างทางใน Nether ต่อนะฮะ เพราะว่ามันจะได้เดินทางแบบจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งให้มันแบบได้สะดวกรวดเร็ว หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ออกตามหา stronghold นะฮะ โอเค part ที่ สิบเอ็ด นี้ผมก็จะเริ่มจากหมู่บ้านแล้ว เพราะผมรู้สึกว่าอยากแบบทำให้หมู่บ้านมันแบบ redesign สวยๆในสไตล์ตัวเองนะฮะ ทำสอง part เลยจากหมู่บ้าน จากนั้นก็ทำฟาร์มพืชให้ชาวบ้านได้ทำอาชีพ แล้วก็เอาไว้ให้ตัวเองได้แลก emerald emerald อะไรด้วยนะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บ part ที่ สิบสี่ ผมก็ออกตามหา Netherite แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ให้เป็น Netherite ครบชุด แล้วผมก็ไปลุย The End นะฮะ ไปปราบมังกร แล้วก็ไปหาปีก ไปหา End City จากนั้นเสร็จปุ๊บ ผมก็ออกมาสร้างฟาร์มขนแกะเล็กๆ เพราะว่าแบบเผื่อในอนาคตในอนาคตอะไรอย่างนี้ อี พี ที่ สิบแปด ผมก็ทำอ่าที่คัดแยกไอเทม ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กินหลาย part มากๆ พอทำตรงคัดแยกไอเทมเสร็จปุ๊บ ผมก็ทำโซนตัดต้นไม้ คือในหัวผมอะอยากให้ตัดต้นไม้ปุ๊บ แล้วด้านล่างมันเก็บไอเทมให้เราได้แบบอะไรที่มันตกลงตกหล่นอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นผมก็มาทำที่ปั๊มลาวา ทำท่อส่งของไปยังอ่าที่คัดแยกไอเทม แล้วก็ทำฟาร์ม monster เนาะ อี พี ยี่สิบหก ผมก็ทำฟาร์มขนแกะใหม่นะฮะ แต่รอบนี้ทำแบบฟาร์มขนแกะแบบหลายสีเลย เนาะ พอทำฟาร์มขนแกะเสร็จปุ๊บผมก็ทำจับหมู่บ้านรอบที่สองรอบนี้จะเป็นการแบบยกใหญ่เลย ใช้เวลาอัดคลิปเป็นอาทิตย์เลยมั้ง part หนึ่งอะ หลังจากนั้น อี พี สามสิบ ผมก็ออกมาชี้แจงเนาะเพราะว่าผม หายไม่ได้ลงคลิปนะฮะจำได้ช่วงนั้น จากนั้น อี พี สามสิบเอ็ด ผมก็ทำฟาร์มปุ๋ย ทำฟาร์มอ้อย ขยายอาณาเขตหมู่บ้าน แล้วก็ทำอาคารเผาไอเทมเนาะ มันจะได้มีอะไรแบบเผาสะดวกสบาย ตัวอาคารเผาไอเทมนี่ก็เป็นที่เติมเชื้อเพลิงอัตโนมัติด้วยนะ จากนั้นผมก็มาเก็บงานอ่าโซนใต้ดินของหมู่บ้าน เพราะว่าตอนนั้นผมยังเก็บไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยด้านใต้มันยังไม่สวยเท่าไหร่เนาะมันแค่เป็นพื้นที่แบบขุดโล่งๆผมยังไม่ได้มาทำแบบทำตรงนั้นตรงนี้ให้มันสวยๆผมจำได้อยู่ แล้วก็ อี พี สามสิบเจ็ด ผมก็สร้างหมู่บ้านไม้ นะฮะจากนั้นเสร็จปุ๊บพอผมทำเสร็จแล้วผมก็มาแก้ระบบโซนตัดต้นไม้เพราะว่าช่วงนั้นมันพังนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ทำคลิปแจก map นะฮะ อี พี สี่สิบ ผมแจก map ในเวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสี่ เอ เนาะ โอเค อี พี สี่สิบเอ็ด ผมก็ทำโรงปั๊มหิน หลังจากนั้นผมก็ ใช้หินจำนวนนี้แหละออกตามหา Ocean Monument นะฮะ แล้วก็เริ่มระบายน้ำเริ่มทุบสิ่งก่อสร้าง จัดตรงจัดเตรียมจนเปิดใช้งานฟาร์มได้นะครับผม พอผมทำฟาร์ม guardian เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็มาทำฟาร์มเหล็กแห่งใหม่นะฮะ มันจะเป็นฟาร์มเหล็กขนาดที่มันใหญ่ขึ้นได้ทรัพยากรเยอะขึ้นมีพื้นที่เก็บเหล็กที่เยอะขึ้นด้วย นะฮะ หลังจากนั้น อี พี ห้าสิบ ผมก็มาทำทางเดินสายหมู่บ้านกับ guardian เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไกลกันถ้าเกิดพายเรือธรรมดาไปเนาะผมก็ทำแบบเดียวกันกับอ่า ทางในนรกนั่นแหละแต่ว่ารอบนี้มาอยู่บนโลกเราแทน พอผมทำเสร็จปุ๊บผมก็มาย้ายฟาร์มพืช แล้วก็มาทำฟาร์มฟักทองแบบ auto นะฮะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็อ่ามาเปลี่ยนถ้ำให้เป็นบ้าน จะมีสาม part นะฮะ จะมี part ห้าห้าห้าหก แล้วก็ห้า ห้าสิบแปด ส่วน part ห้าสิบเจ็ดผมจะทำฟาร์มเมลอนนะสังเกต หลังจากนั้นผมก็มาเก็บงานครั้งสุดท้าย เนาะเพราะปัญหามันเกิดมาจาก golem นี่แหละ <laughs> แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาปิดซีรีส์นี้พร้อมกับแจก map เดี๋ยวสลับลิงก์ของ map นี้ผมจะทิ้งไว้ที่ description นะครับผมก็ถามว่าเสียดายไหมมันก็นิดนึงอ่ะเพราะเราเล่นมา หกสิบ อี พี มันมีอะไรที่โตขึ้นไปแบบเยอะมากๆเนาะ ตั้งแต่หมู่บ้านตรงนั้นที่ต่อยอดอะไรได้เยอะแยะมากมาย มีฟาร์มออโตง auto ที่ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นมีอะไรหลายๆอย่างที่ผม ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้นะฮะ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วเออไม่ใช่ซีรีส์สุดท้ายก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาต screenshot เก็บเป็นความทรงจำไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยเล่นตรงนี้ แอบใจหายเหมือนกัน เพราะมันมีช่วงนึงที่ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวเลยไม่ได้เข้ามาดู map มันเลยเนาะ
โอ้โหเกือบตาย ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไปแล้วนะชาวบ้านผมไปแล้วนะ เดี๋ยวลงไปที่บ้านตัวเองก่อน ส่วนวิธีดาวน์โหลดให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะฮะ ผมจะทำเป็นสามลิงก์เนาะ จะเป็นลิงก์ของ Dropbox Mediafire แล้วก็ Google Drive นะฮะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดของลิงก์ Dropbox ให้เรามากดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลย ของ Mediafire ให้เรากดปุ่มดาวน์โหลดสีฟ้าๆตรงนี้ ครั้งหนึ่งแล้วมีหน้า pop-up ให้เรากากบาททิ้งไปได้เลยนะฮะ อ่า ตรงนี้ที่มันเด้งขึ้นมาให้เราอ่า กดกากบาททิ้งไป เพราะว่ายังไงลิงก์ตรงนี้เห็นไหม map เรามันจะโหลดเข้ามาอยู่ดี ของ Google Drive ให้เรามากดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้สีฟ้านะฮะ กดไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปนะครับผม ปั๊บ หลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรามาที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเนาะ คลิกขวาแล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ปั๊บ แล้วก็รอให้มันเสร็จเนาะ ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียว หลังจากนั้นปุ๊บให้เราคลิกเข้ามาในนี้ และให้เรากดตรงนี้นะฮะ กด Copy ครั้งหนึ่ง ให้เรากด Copy ทิ้งไว้เพราะว่าเราจะต้องไปที่โฟลเดอร์ของเกมเนาะ หลังจากนั้นให้เราเข้าเกมมาเนาะ กดไปที่ Single Player เลือกโลกอะไรก็ได้ กดไปที่ปุ่ม Edit ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มตรงนี้นะฮะ Open World Folder หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาที่หน้าตรงนี้นะครับผม ให้เรากดตรงนี้นะ ให้เรากดย้อนขึ้นมาครั้งหนึ่งปั๊บ อย่างนี้ แล้วเราก็กดวาง อ่ะ รอนะฮะ เสร็จปุ๊บ ให้เรากลับมาที่ตัวเกมเนาะ กดตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็กด Single Player ใหม่ เนี่ย แมปก็จะมาแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเลย โอเค ประมาณนี้ละกันเนาะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะฮะ หรือว่าจะเข้ากลุ่ม Discord เพื่อเข้ามาสอบถามในนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม โอเค ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ ต้องโบกต้องโบกมือลาซีรีส์นี้แล้ว บ๊ายบาย Snapshot Survival เราจะไม่ได้เล่นนายแล้วนะ บ๊ายบาย